สวัสดีครับทีนี้เสียแตน,น,นาดิกาลลเราถ้าป้าเจ้าในตีนบิไสูนี้ไยชนะอสศงตาคอควายคอโคนคอรัคารประสงกะสระพยัญชนะอันนี้แต่จีเนฉ่ฉลุคอควายอคอโขนคอรัคารประสงกะสระประสงค์สระฉรลุเบาสบายสระตรานเนื่อเบาสจายเมาสลุ ခေါခိုင်းငိုလဲဆရာတို့စလုံးပေါင်းအတန်ထွက်လို့ရှင်ခခေါခေါငိုလဲဆရာတို့ဆိုတဲ့ခါကျရင်ခခရခနဲ့ခဒါကအတန်ကိုဟုတ်တယ်နော်အဲဆရာတို့ဒီတန်းမှာစလုံးမဲ့ဆရာဆိုပြမှာနော်ကြည့်ဒီမှာဆရာတုံထာရကခေါခိုင်းဟုတ်ပြီနော်ကြည့်ခေါခိုင်းကိုဆရာတို့စလုံးပေါင်းလို့ခါကျရင်ဘယ်လိုဆိုလဲခဟုတ်ပြီခအခခေါအာခါခေါ इ ခိ คออีขีคออึขึ้คออือขือคออุพุคออูผูคอเอเคคอเอเคคอแอครคอแอครคอเอียเคียคอเอียเขียคอเอือเคื่อคอเอือเขือคออัวหัวคออัวหัว คอโอโคคอโอโหมคออเคคออขอคออึคึคอเอขือคออัาคำคอไอไข่คอไอไข่คอเอาเข้าหรือหรือหรืออารมณ์จิตใจบายไหมครับ